สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงเช้านะคะนำผ้าไหมสวยๆซึ่งเป็นงานของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานหกตะกอย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ สวยงามมากค่ะ มีไม่กี่ชิ้นนะคะ สนใจชิ้นไหนก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ราคาวันนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีแล้วก็เก็บปลายทางได้นะคะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่รวมเก็บปลายทาง แต่ถ้าโอนสดก็สามารถซื้อได้ในราคานี้นะคะ ผ้าสีธรรมชาตินั้นเป็นงานที่ออกมาละมุนสวยนะคะ วันนี้ชอบชิ้นไหนสามารถทักทายมาสอบถามได้ราคาไม่แพง เพราะว่าการย้อมสีธรรมชาตินั้นยากมากค่ะ กว่าจะได้แต่ละสีนั้นไม่ได้ย้อมครั้งเดียวนะคะ หลายสีก็หลายครั้งเช่นกันนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป๊ะๆแบบนี้ก็ต้องใช้ความสามารถจริงๆนะคะ ไม่ว่าการมัดลายการย้อม